เจ้าหน้าที่ป่าไม้ควรจะปลูกต้นไม้ลงในใจคนเสียก่อน แล้วคนเหล่านั้นก็จะพากันปลูกต้นไม้ลงบนแผ่นดิน และรักษาต้นไม้ด้วยตนเอง ทฤษฎีที่เป็นปรัชญาในด้านการพัฒนาป่าไม้ที่ยิ่งใหญ่ ที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงสร้างความตระหนักให้ทุกคนมีความรักป่าไม้ด้วยจิตสำนึกร่วมกัน ได้ดำเนินตามแนวพระราชดำรัส ซึ่งนอกเหนือจากการฟื้นฟูดูแลบำรุงรักษาโดยตรงแล้ว การส่งเสริมสนับสนุนหน่วยงาน องค์กร และชุมชนต่างๆ ในการฟื้นฟูสภาพป่าไม้ ดำเนินโครงการป้องกันรักษาป่าและควบคุมไฟป่า ในที่สุดพืชพันธุ์ไม้จะค่อยๆฟื้นตัว ปกคลุมป่าอันอุดมสมบูรณ์ต่อไป